สวัสดีครับ ชาว xcrosz Cast Gaming ทุกท่าน กระผมมีชื่อว่าทาโอรุ โคโยจิมะ เป็นตัวละครหลักในซีรีส์นี้นั่นเอง จุดมุ่งหมายในชีวิตน่ะเหรอ ก็มีนะ ผมอยากเป็นนักแสดงตลกไง อยากทำให้ทุกคนได้หัวเราะและมีความสุข ผมไม่ใช่คนร่ำรวยมีเงินทองมากมายหรอกนะ บ้านหลังนี้ผมก็เพิ่งย้ายเข้ามาได้ไม่นาน เอาเป็นว่าจะพาไปชมบ้านหลังเล็กๆของผมก็แล้วกันนะ อ่าฮ่าตกใจใช่ไหมล่ะ โล่งเลยล่ะสิ อย่างว่านะ ตอนนี้ผมยังไม่มีงานทำ ไม่มีเงิน เลยไม่มีปัญญาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์หรูๆหรอก ห้องครัวของผมก็เล็กๆ พอทำอาหารกินเองได้ก็โอเค ห้องน้ำก็ไม่มีอะไรมาก มีอ่างมีโถส้วมให้ใช้ก็พอ ห้องนี้เป็นห้องที่ผมจะเข้ามาบ่อยที่สุด เพราะผมชอบมานั่งดูทีวียามว่าง หรือมานั่งอ่านหนังสือเงียบๆคนเดียว ส่วนนี้ห้องนอนของผม แน่นอนผมอยู่คนเดียว เตียงเลยมีอันเดียว ก็ไม่แปลกนะ อย่างผมน่ะ ไม่มีหญิงที่ไหนมามองหรอก เอาเป็นว่าชีวิตของผมจะเป็นยังไง ก็ต้องฝากเขาคนนั้นดูแลผมหน่อยก็แล้วกันนะ ก็ต้องขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ xcrosz Cast Gaming นะครับผมอยู่กับผม xcrosz นะฮะ <laughs> จะพูดอะไรต่อดีวะ ไม่รู้สิ เหมือนมีความรู้สึกว่าไม่ได้แคสเกมมานานนะครับ ก็เลยว่ารู้สึกแปลกๆนิดนึงแล้วบ้านข้างๆนี้ใครวะ ก่อนอื่นเลยก่อนอื่นเนี่ย เราจะต้องทำความฝันให้ทาโอรุเนี่ยนะ เป็นจริง โดยการสมัครงาน <laughs> ต้องสมัครงานก่อนครับ find job ครับ เราจะเป็นนักแสดงตลก เออเดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าผมตั้งค่าอะไรไปนิดนึง อยากจะตั้งค่ากลับ โอเค อันนี้ก็คือเอ่อความคิดความเป็นตัวเองของ The Sims นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรา off ไว้มันก็จะไม่ทำอะไรเลย นอกจากเราสั่งนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิด full มันก็จะทำเองอัตโนมัติตามอารมณ์ของมัน ก่อนอื่นเราต้องสมัครงานใช่แล้ว อ่า ที่เราจะเป็นเนี่ยก็คือ entertainer นี่เป็นนักแสดงตลกเลยไหม ทำงาน เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น หยุดวันเสาร์และวันอาทิตย์ ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อวัน เอ้ย ยี่สิบสาม ไม่ใช่ ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อวัน เอ้ย ยี่สิบสาม simoleon ต่อชั่วโมงเฮ้ยมึนๆครับ นี่คุณรู้ไหมครับว่าผมแคสเกมตอนตีอะไรครับ นี่ตีห้าครึ่งนะฮะ อยากจะสารภาพว่าคือยังไม่ได้นอน <laughs> อาจจะมึนๆอ่ะ ในเมื่อเรามีงานแล้วทำอะไรสิ่งที่เราจะต้องทำแบบ basic เลยนะฮะ นั่นก็คือ read read คืออะไรอะ read read คืออ่านไงครับ read อะไรล่ะ ประเด็นคือ read อะไรล่ะ ไม่ใช่ดิ คือ learn ดิ มันมันต้อง learn ใช่ไหม read something open ดิ ไอ้นี่อยู่ไหนอะ ทำอาหารน่ะ ทำอาหารอยู่ไหน อยากจะทำอาหารเป็น ถ้าเกิดไม่ไม่เรียนทำอาหารนี่ไฟจะไหม้บ้านแล้ววะ หรือว่ามันภาคนี้มันเปลี่ยนไป ผมว่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เออ มีคนบอก มีคนบอกว่า มีคนบอกว่าไอ้ ไอ้เครื่องล้างจานน่ะ มันอยู่ข้างๆเตา ไหนวะ ไหนบอกที ไหน เห็นแต่เคาน์เตอร์ ไอ้เครื่องล้างจาน มันอยู่ไหน ไม่เห็นมีเลย ช่างมันเถอะ กลับไปเล่นต่อดีกว่า อืม แล้วไงต่อ แล้วก็เมื่อกี้จะทำอะไร เมื่อกี้จะ ไหนลองไปดูไป purchase book สิ อ่าหนังสือเกี่ยวกับเด็กแฟนตาซี เป็นพวกนวนิยาย อันนี้ไม่ใช่นยนวนิยายแบบ fiction fiction คืออะไรนิยายเหรอ เอ่อ romance sci-fi mystery skill อืม อันนี้คือต้องสั่งหนังสือมาบ้านปะ Comedy get the joke อ๋อ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องซื้อมาเรียนแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากเป็นดาราตลก อืม เราสั่ง เราสั่งหนังสือไปสองเล่มแล้วกันนะ เอา comedy หนึ่งเล่ม อ่า เอามาก่อน เอามาอ่านเอาพอพอเป็น skill แบบว่าเป็น เป็นคนตลกอ่ะ เออ หนังสือ book แล้วก็ cooking level level มัน มันอ่านได้ถึงกี่เลเวลอ่ะ ไม่บอกเลยนะ รู้แต่ว่าเล่มที่หนึ่งอะไรประมาณนั้น หนังสือตกปลา วิธีตกปลา ฟิตเนส อ๋อ ออกกำลังกาย แล้วก็เอ่อการทำสวนนี่ซื้อมาอีกเล่มหนึ่งเฮ้ย อย่าซื้อเยอะเดี๋ยวจนนะเว้ยทำไมหนังสือแต่ละอย่างมันน่าซื้อทั้งนั้นเลยวะ สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า simoleon ซื้อไปนี่จะจนไหมเนี่ย อ่านว่า ซื้อเท่านี้ก่อนแล้วกัน สิ่งของจำเป็น นะฮะ เอ่อ อ๋อ inventory เอาซื้อแล้วเข้าเลยเหรอ ไม่ต้องมารอส่งอะไรอย่างงี้ปะโอ้ไม่ค่อยสมจริงเลยนะ อืม อันนี้คืออะไรเหรอ อ๋อ กลางบ้าน กลางบ้าน เขาบอกว่ามันอยู่ใน inventory เรา ซื้อมาแล้วเนี่ยก็ เก็บเข้าชั้นหนังสือไหม อืม เก็บเข้าชั้นหนังสือซะ แล้วก็ open หน่อย ไหนดูซิว่ามีหนังสืออะไรบ้าง comedy อ่า เราจะอ่านหนังสือนี้กัน Lee Cooking อ่า ไปเร็ว ไปเรียนทำอาหารก่อน เราจะต้องทำอาหารให้เป็นนะฮะ เดี๋ยวไฟไหม้บ้าน นี่อะไรเนี่ย ปวดฉี่เล็กน้อย เดี๋ยวพี่ครับ พี่ พี่คือ อ่า พี่ พี่ พี่ครับ ทา ทาโอคุงครับ คือทาโอคุงรู้ไหมครับว่ามันอ่านหนังสือตรงนี้ได้ครับทำไมพี่ต้องไปนั่งอ่านบนเตียงด้วยครับ เพราะอะไรครับ ทาโอคุง ช่าง ช่างทาโอคุงครับ ตอนนี้ทาโอคุงยังเป็นต้อง เรียนทำอาหารก่อนฮะอย่าบอกนะเบื่อแล้วอะไม่เอาไม่เบื่อดิ อืม รู้สึกว่าตอนนี้เอ่อปวดขี้ปวดฉี่หรือปวดอะไรสักอย่างนะฮะ เราจะต้องพาเขาไปเข้าห้องน้ำฮะ ยุส เดี๋ยวค่อยอ่านหนังสือต่อ แล้วพี่แกถือหนังสือไปด้วย ยังไงเอ่ย นอฮอเจ๋งมากครับ คือถือหนังสือไปแล้วก็ไปนั่งฉี่ในโถส้วมแล้วอ่านไปด้วยฮะแหมเป็นการไม่เสียเวลาจริงๆฮะในการเขาเรียกว่า อ่านหนังสือเรียนทำอาหารไปด้วยระหว่างขี้ ก็จะได้ซึมซับไปนะฮะว่าการทำอาหารเนี่ยกลิ่นอาหารกับขี้เนี่ยจะเป็นยังไง อืม คงจะเป็นอย่างนั้นนะอ้าวแล้วหนังสือพี่ไปไหนแล้วล่ะครับทำไมพี่ไม่ถือหนังสืออ่านไปด้วยแล้วล้างมือไปด้วยล่ะครับเอาก้นหนังสือเปียกหรือเปล่า อะไรก็ก็แล้วแต่พี่นะครับ คือตอนนี้เนี่ย ทีนี้ฟังก์ชันที่เพิ่มมาใน The Sims สี่ ที่เรารู้อย่างหนึ่งก็คือ หาก The Sims ทำอะไรอยู่อย่างหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะจดจ่อกับสิ่งนั้น นะฮะก็คือสมมุติว่าอ่านหนังสืออยู่แล้วเราสั่งให้ซิมเนี่ยไปเข้าห้องน้ำ ซิมก็จะ ทำสิ่งนั้นไปด้วยถ้าเกิดว่าสามารถทำได้อ้าวแล้วพี่แกเอาอยู่ดีๆเปลี่ยนที่นั่งเฉยอารมณ์ทำไมพี่แปรปรวนเอ้าแล้วอยู่ดีๆ พี่จะเลิกอ่านโดยที่ผมยังไม่ได้สั่งแล้วพี่ยังเรียนการทำอาหารไม่เสร็จแล้วพี่อยู่ดีๆก็เอาไปวางหนังวางชั้นหนังสือเฉยเลยคือพี่ครับพี่ จะเพิ่งติดเกมได้ไหม พี่ครับ พี่ต้องอ่านหนังสือนะครับ คือการเรียนตอนนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือพี่พี่ต้องทำอาหารให้เป็นไม่งั้นไฟไหม้บ้านพี่นะ โอเคนะพี่นะโอเคนะทาโอคุงโอเคแล้วก็ให้ทาโอคุงอ่านหนังสือต่อไปนะ อ่าตอนนี้ดูเหมือนว่าทาโอคุงก็จะหิวข้าวนะครับ มีข้าวอันหนึ่งที่วางทิ้งไว้อะ กลิ่นมันมันเน่าแล้วหรือยังอะ มันสามารถกินได้หรือเปล่า เอ่ออ๋อ มีเวลาบอกชัดเจนนะฮะว่าจะเหลืออีกกี่ชั่วโมงจะเน่าฮะโอ้โหดีดีดีงั้นก็กิน ไอเนี่ยกริลชีสอะไรของพี่เนี่ยไปพี่ครับ พี่กินข้าวก่อนได้ไหมครับคือตอนนี้พี่หิวนะ พี่พี่จะไปกินข้าวไหม งั้นพี่พักอ่านหนังสือแป๊บพี่ไปกินข้าวนะโอเคพี่วางหนังสือไว้ตรงไหนก็ได้สักที่ของพี่แล้วดูท่าเดินพี่คือมั่นมั่นใจมาก อืม นะครับพี่ทาโอครับ ทาโอคง กินข้าวกินข้าวให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปเรียน ไปเรียนทำอาหารต่อ คือผมสงสัยอย่างหนึ่งอะทาโอคุงผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คือตอนทาโอคุงกินข้าวเนี่ย ทาโอคุง ทาโอคุงหยิบ หยิบขนมปังไม่ต้องมองทางอื่นฟังดิคือฟังฟังผมทาโอคุงฟังผม คือทาโอคุงหยิบขึ้นมาใช่ไหม กินคำหนึ่งแล้วทาโอคุงวางทำไมวะ ทำไมทาโอคุงต้องวาง อืมสูดเข้าไปกินชีสของทาโอคุงเนี่ยนะ ทาโอทำไมกินแล้วต้องวางลงจานคือไม่เข้าใจ แล้วประเด็นคือ หยิบขึ้นมาเมื่อกี้คือช่วงแรกที่ทาอ้าว ทาโอคุงกินเนี่ยทาโอคุงหยิบขึ้นมาใช่ไหมแล้วอีกชิ้นหนึ่งมันโผล่มาจากไหนตอนแรกแล้วตอนนี้คือ ทาโอคุงหยิบขึ้นมากินเสร็จแล้ววางแล้ว ขนมปังหายไป คือ เล่นมายากลอะไร เอาว่า clean up ดีกว่า ตอนนี้รู้สึกเหงามากทาโอคุงเหงามากตอนนี้เวลากี่โมงแล้ววะหกโมงเย็นนะเฮ้ย ในเมื่อทาโอคุงเหงาเนี่ยนะก็ต้องไปเยี่ยมบ้านข้างๆใช่แล้ว เอาละการย้ายไปบ้านข้างๆเนี่ยก็จะต้องโหลดด้วยไม่เหมือน The Sims สามนะฮะที่แบบว่าเดินไปได้เลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ มันก็ จริงๆทำอย่างเดิมก็ได้นะทำเหมือน The Sims สามอย่างเดิมก็ได้นะ คือ คำอ้างที่เขาเอามาก็คือ ยังไงอะทำให้เกมไม่กระตุกนั่นเอง นะโอเค น็อกดออ้าวแล้วเข้ามาตรงนี้อ้าวไม่ไม่ไม่มีใครอยู่บ้านเหรอ แล้วอ้าวอ้าวไม่มีใครอยู่บ้านเฉยฮะ ช่วยไม่ได้ครับในเมื่อไม่มีใครอยู่บ้านจะไปหาคนคุยที่ไหนล่ะต้องไปสวนสาธารณะสิครับ ใช่ไหมล่ะ ผมว่าแบบ The Sims สามดีกว่าเยอะเลยเอาเอาเอาจริงๆนะ แบบนี้มันดูไม่สมจริงอะ เหมือนกับว่าเขาพยายามจะตัดฟังก์ชันอะไรที่ไม่จำเป็นออกนะ แต่ก็ทดแทนด้วยสิ่งใหม่นั่นเอง มีใครอยู่ปะวะ แล้วนี่มันชมรมหมากรุกหรือยังไงโอเคไปจอยในเกมดีกว่าไปไปไปเล่นหมากรุกกับเขา เล่นหมากรุกด้วยสิครับคุณครับ ทาโอขอเล่นหมากรุกด้วยได้ไหมพี่เล่นคนเดียวไม่หนุกหรอกนะ นี่หาสังคมก็เพิ่มขึ้น อะไรประมาณนั้นอ่ะตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น ก็คุยไปด้วยเล่นไปด้วยนะฮะ ข้ามเวลากันไป เราก็จะต้องรู้จักคนไว้เยอะๆไปทักทายได้หลาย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 คนเลยเวลาจัดปาร์ตี้ทีนี้จะได้มาแบบทางบ้าน ถึงบ้านจะมีไม่ค่อยรองรับพื้นที่คนจำนวนเยอะเท่าไหร่แต่ก็ก็ยินดีที่จะจัดปาร์ตี้แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์จัดปาร์ตี้ครับงานเริ่มทำพรุ่งนี้เพิ่งสมัครวันนี้นะฮะ
Oh, the meal.
เล่นเข้าไป นะฮะการเล่นหมากรุกก็สร้างเสริมมิตรภาพนะฮะ ตอนนี้ เดี๋ยวนะตอนนี้หนึ่งทุ่มหรือเจ็ดโมงหรือกี่โมงวะ พี เอ็ม มันเย็นแล้วนี่มันหนึ่งทุ่มกว่าแล้วนี่ทำไมฟ้ายังสว่างอยู่วะ
Wasamu, Penerf.
ฟ้ายังสว่างยังมีเมฆอยู่เลยอ่ะ เออแล้วมีคนมาวิ่งจ็อกกิ้งทำไมนางคนนั้นเขาดูเดินมั่นใจจังวะ เฮ้ยแรด ไม่แปลกนะฮะคนมีความมั่นใจเฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ นั่นมันครอบครัวที่อยู่ใน The Sims หนึ่งหรือเปล่าวะชื่อครอบครัวแล้วจำไม่ได้ แล้วพี่คราวครับพี่เขาเฮ้ยนี่มันสแตมนี่หว่าโอ้พี่แตมสวัสดีครับพี่ เหมือนพี่แตมเลยอ่ะพี่แตมวันนี้มาร้องเพลงเหรอครับพี่แตมเข้ามานั่งข้างในก่อนไหมพี่ พี่แตมยืนมองใครพี่แตมไม่สนใจใครเลย เอาเฮ้ยกลับมาอีกทีคนเล่นหมากรุกหาย เอาแล้วนั่งเล่นคนเดียวกลายเป็นคนบ้าเลยลุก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 พอแล้วพอแล้ว อืมตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยง่วงนอนเท่าไหร่อะนะ ตอนนี้เขาไป
Oh!
ไปทำความรู้จักหน่อย นะฮะแนะนำตัวนิดนึง ว่าแต่ท่าเดินเขาท่าเดินเราก็ <laughs> แปลก
Yagda.
เอ๊ะหวัดดี อืมทักทายกัน แล้วก็มายืนดูคนเล่นหมากรุก
Ah, <laughs> Yanabi.
พอดีฉันเป็นคนไม่ชอบแมลงวันอ่ะนะ
Yaba.
อยากกินไข่เจียวจังเลย
Fa.
เออเอาสักอย่างนี่กดไลค์ให้ด้วยเป็นไงล่ะ
Boy Stimbara.
เขาเรียกว่าสร้างเสริมมิตรภาพ
Abimo Babrizu.
อันนี้ก็คือหลอดมิตรภาพนะฮะ
Sawada Bimi.
ว่าเป็นยังไง
Merkid Tibanahu.
อืม
Duniata. Babana.
เยี่ยม
Ubado.
อันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คืออะไรอะ
Uh,
Chat with
Prowess Fredishe. You Bepa.
Do an impression ตอนนี้มืดแล้วครับ
Ah, Petunia.
ถึงเวลากลับบ้านแล้ว Go home กลับบ้านดีกว่านะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วอ้าวนี่เพลย์ไม่ได้ฮะ ที่เพลย์ไม่ได้เพราะว่าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะฮะ แล้วทำไมเธอคนนี้ดูท่าเดินเขาดูเหมือนง่วงนอน
It wicks.
อุ้ยท่าเดินหน้าตบมากเลยอะฮะ ท่าเดินหน้าตบมากบอกตรง อย่าให้เห็นผ่านหน้าบ้านนะกระทืบ <laughs> อ่ากลับมาบ้านกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เหมือนว่ายังเรียนทำอาหารไม่เสร็จนะ ใช่ปะวะ เรียนเสร็จยังวะ cooking ไปไหนอะ อย่าบอกนะว่าเรียนเรียนเสร็จแล้วหนังสือก็หายไปเลยอะจริงปะ จริงจังปะเนี่ย skill cooking ยัง level one อยู่เลยอะอ๋อหนังสือมันวางอยู่ในชั้นถุยเอ้ยเออวางอยู่ตรงนี้ อ่ะ อ่านอีกรอบ อ่านให้ skill up แล้วพี่แกไปอ่านไหนครับพี่แกอินดี้อยากอ่านไหนก็อ่านนะครับ ทาโอคุงนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ไม่สินี้มันเกินครึ่งแล้วควรจะรีบนอนเรานอนไม่เกินเที่ยงคืนต่อวันนี้กำลังโอเค โอเคเป็นเลเวลสองแล้วอยากรู้ว่าหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ย หนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยมัน มันถึงกี่เลเวลวะน่าจะเล่มละสามปะถ้าเกิดเหมือนเดิมก็คือเล่มละสามใช่ไหมเอาว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อน skill ทำอาหารเลเวลสองก็ถือว่า น่าจะไฟไม่ไหม้แล้ว ถึงเวลาไปนอนแล้วนะทาโอคุง น่หลับแล้ว <laughs> ดูดู emotion ท่าหลับเขา ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ ดี เค เอส นะฮะ ขายเกมแบบดิจิตอลดาวน์โหลดรวมไปถึง gaming gear นะ Steam Wallet ก็มีขายเกมแพลตถูกต้องและลิขสิทธิ์จาก Origin Uplay และ Steam นะฮะ เข้าไปดูกันได้นะครับ dks dot in dot th แล้วก็ถ้าหากสนใจ อ่าจะซื้อ The Sims สี่ เนี่ย ใน ดี เค เอส ของเราก็มีขาย ชิปเปงละปวดฉี่กลางดึก แต่ Energy เต็มแล้วครับ ไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้กี่โมง เจ็ดโมงเช้าฮะ โอเค ต้องไป use แล้ว อ่าเอาไปฉี่เร็วๆเร็วๆไปฉี่สิครับพี่ พี่ปวดฉี่ โอ้โห แล้วดูท่าปวดฉี่ของเขาโอ้โหอยากกระตุ้นอยากโดดถีบที่เปงเลย คือมาดแมนหน่อยได้ไหม ถ้าปวดฉี่แบบว่าเดินแบบเหมือนลูกเป็ดแล้วเหมือนตุ๊ดมาก นี่หน้ามึง ครับ โอเค ตามสบายพี่เลยนะ แล้วแต่นะ โอเค have breakfast ทำอาหารเช้า กินไข่ ไข่กับ toast toast คืออะไร scrambled egg อืม กินของดีๆหน่อยแล้วกันนะ รู้สึกว่างานเนี่ย งานก็จะเริ่ม charisma skill จะต้อง charis charis charisma skill คืออะไรวะ charisma skill charisma แปลว่าอะไรวะ อ๋อ charisma ก็คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การแสดงออก นี่ทำไมถึงรู้เพราะว่ามันบอกว่าให้ไปอยู่ให้ใช้กระจกฝึกพูด หรือไม่ก็อ่านหนังสือ charisma skill จากหนังสือจากหนังสือ skill อ่า โดยสามารถซื้อได้จาก bookshelf อืม อะไรประมาณนั้น ตอนนี้ก็คือพี่กิน เอ้า โอ้โหอ๋อมันไหม้หมดแล้วสารเคบงสารเคมีจากเตามันก็ โอ้ ตายแล้ว skill การทำอาหารยังไม่ดีพอนะฮะ เอาว่ารีบกินครับพี่รีบกินครับ พี่ต้องรีบกินครับ เดี๋ยวจะไปทำงานสายนะครับ พี่ครับ กินเข้าไป อืมกินเข้าไปทำความสะอาดด้วยพี่ทำความสะอาดด้วยครับ แล้วก็มีอะไรอีกเหงาตอนนี้เหงาเหรอ อืมจำเป็นต้องอาบน้ำไหมเออ แล้วประเด็นคือ ไปทำงานกี่โมงวะ ไปทำงานเก้าโมงไม่ใช่เหรอ อันนี้คืออะไร go to work นะครับ พี่แกจะไปทำงานแล้วครับ แล้วไปทำงานเราสามารถไปดูที่ทำงานได้ไหมอะหรือว่าดูไม่ได้แล้ว หรือว่าเราต้องรอเขากลับบ้านอย่างเดียว เออ จริงด้วย เหมือนเอา The Sims หนึ่งมารีเมคใหม่อ่ะ ถ้าเกิดเป็น The Sims สามนี่สามารถตามไปดูได้ว่าพี่แกทำงานที่ไหน แล้วก็แบบเดินไปเที่ยวต่อหลังจากทำงานได้นะครับมันขัดใจมันขัดใจอ่ะ มันขัดใจมากๆอะคือแบบ เอ้ย ทำไมสิ่งที่ควรมีมันไม่มีวะ นี่หลังบ้านเราสินะ อ๋อถ้าเกิดเราจะไปตรงนู้นตรงนี้จะเดินไปตรงนู้นตรงนี้ก็ มันจะข้ามแมปเลยสินะ จริงๆเราแวกบ้านเรามันก็ คืออันนี้คือเดินเดินได้ทั่วละแวกบ้านแหละครับเดินไปเดินมาได้แบบว่าจะไปจ็อกกิ้งรอบหมู่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราเออแบบว่าอยากจะออกไปไกลมากกว่านี้ก็ต้องแบบโหลดเอา อะไรประมาณนั้นนะฮะ อืมเข้าใจเหงาเหงาอะเดินออกมาคุยกับคนข้างถนนอะไรประมาณนี้ ได้ได้เข้าใจอยู่ เราทำงานถึงกี่โมงนะห้าโมงใช่ไหม อืม อารมณ์ตอนนี้ก็ fine ก็คืออารมณ์ปกติไม่เศร้าไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่เศร้าไม่ไม่ดีใจ ไม่ happy หรืออะไรระดับปกตินะฮะ อืมเราสามารถซื้อเมล็ดมาปลูกได้ด้วยแต่มันยังไม่ใช่เวลาตอนนี้ต้องเก็บตังค์ก่อน นะฮะแล้วก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะมา ฝึก skill กันนะฮะแล้วก็ทำอะไรอีกเยอะแยะนะฮะโอ้โหร้อยแปดสิบสี่ว่ะ ร้อยแปดสิบสี่ Simoleon ว้าวว้าว อารมณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างรู้สึกอยากอาบน้ำจุงกระเบย ไปอาบน้ำดีกว่า Take bubble bath bubble bath อาบแบบเป็นฟองอะไรมาได้ปะ มี play in the bath ด้วยอืม เฮ้ยเด็กคนนั้นเดินมากับแม่วะ เฮ้ยแว่น เอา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 เดิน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 ชนกัน เอาเดินทะลุไปเฉยฮะ เดี๋ยวไปสนใจคนอื่นเลยครับอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำดีกว่า อืม เอาแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยครับเจอกัน part หน้าสวัสดีครับผม